ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีนักเรียนทุกคนที่เข้ามา ดูใน EP แรกของการเรียนวิชาสังคมศึกษาในสาระพระพุทธศาสนาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นี้ด้วยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาและเมื่อทุกคนพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มเรียนกันเลยครับ ในบทเรียนแรกที่จะต้องเรียนก็คือ เรื่องของประวัติและความสำคัญของพระพุทธศาสนานั่นเองเนื่องจากประชากรกว่าร้อยละ 90 ของประเทศไทยเนี่ยร้อยละ 90 หรือ 90% นับถือศาสนาอะไรเป็นศาสนาหลักนับถือ ศาสนาพุทธนั่นเอง ฉะนั้นในหลักสูตรการเรียนของเราเนี่ยก็จึงบรรจุว่าคนไทยเนี่ยนักเรียนไทยจะต้องเรียนประวัติและความสำคัญของวิชาพระพุทธศาสนากันทุกคน หรือแม้แต่คนที่นับถือศาสนาอื่นแล้วก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ศาสนาพุทธกันได้นะครับเราไม่มีการปิดกั้นไม่มีการแบ่งแยกศาสนากันฉะนั้นทุกคนไม่ว่าจะเป็นศาสนิกไหนนับถือพระเจ้าหรือไม่นับถือพระเจ้าก็สามารถมาเรียนในบทเรียนนี้ได้นะครับ เราไปเริ่มกันที่เรื่องแรกเรื่องย่อยที่เรียนกันเลยคือ พระพุทธศาสนาเข้าสู่ดินแดนสุวรรณภูมิ ดูคำว่าเข้าสู่ แสดงว่าพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้เกิดในดินแดนสุวรรณภูมิอย่างแน่นอนเพราะบอกว่าเข้าสู่ดินแดนสุวรรณภูมิใช่ไหมแสดงว่าพุทธศาสนาเนี่ยต้องมาจากที่อื่นแล้วก็มาเผยแพร่เข้าสู่ดินแดนสุวรรณภูมินั่นเองเรามาดูก่อนพระพุทธศาสนาเนี่ย เกิดขึ้นที่ ไหนประเทศอะไรในปัจจุบัน มีใครเรื่องนี้น่าจะเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมหรือม.1 แล้ว พุทธศาสนาเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศไทยหรือเปล่าไม่ใช่เกิดขึ้นในประเทศอินเดียนั่นเอง พุทธศาสนาเนี่ยมีจุดกำเนิดในประเทศอินเดียเมื่อกว่า 2,600 ปีมาแล้ว ฉะนั้นเมื่อศาสนาจากอินเดียเข้าสู่สุวรรณภูมิเราก็ต้องมาดูอีกสุวรรณภูมิคือที่ไหน ในประเทศเราก็มี หลายสถานที่ที่เรียกว่าสุวรรณภูมิเช่นอำเภอสุวรรณภูมิที่จังหวัดร้อยเอ็ดใครเป็นคนร้อยเอ็ดเนี่ยก็ต้องรู้จักอำเภอสุวรรณภูมิอย่างแน่นอนหรือชื่อสนามบินประจำประเทศของเราคือสนามบินสุวรรณภูมินั่นเองเพราะอะไรเขาถึง เอาชื่อสุวรรณภูมิเนี่ยมาตั้งเป็นชื่ออำเภอมาตั้งเป็นชื่อสถานที่มาตั้งเป็นชื่อสนามบินเราต้องมาดูความหมายของมันก่อน ความหมายเราแยกออกเป็นสองคำคือสุวรรณกับคำว่าภูมินั่นเองคำว่าสุวรรณหมายถึงอะไรนักเรียน ใครเดาได้เดาตอบเลยตอบในใจตอบกับตัวเองก็ได้ สุวรรณเป็นของมีค่าที่ทุกคนบนโลกนี้ล้วนอยากได้โอ้มีสีเหลืองอร่าม เอามาทำเป็นสร้อยคอมาทำเป็นกำไลทำเป็นอะไรอีกเป็นแหวนหรือเอามาหล่อเป็นพระพุทธรูปก็ทำกันมาแล้ว ดังนั้นคำว่าสุวรรณแปลว่าอะไร สุวรรณแปลว่าทองนั่นเอง เรารู้แล้วสุวรรณแปลว่าทองส่วนคำว่าภูมิล่ะคำว่าภูมิมีเพื่อนชื่อภูมิไหม แล้วมันหมายถึงอะไรล่ะใครชื่อภูมิเนี่ยต้องรู้ความหมายของชื่อตัวเองด้วยนะนักเรียน คำว่าภูมิหมายถึงคำว่าแผ่นดิน คำว่าภูมิหมายถึงแผ่นดินนั่นเองฉะนั้นเวลาเราแปลความหมายเราแปลจากความสละสลวยเราแปลจากข้างหลังมาข้างหน้าสุวรรณภูมิก็คือแผ่นดินทองนั่นเองแต่คำว่าทองในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าโอ้โหดินแดนตรงนั้นเต็มไปด้วยทองคำเต็มไปด้วย พวกทองอะไรต่างๆมากมายเนี่ยแต่ทองอันนี้เป็นคำเปรียบเปยเฉยๆเปรียบเปยกับอะไร ทองเป็นสิ่งของมีค่าใช่ไหม ทองอันนี้ก็เหมือนสิ่งของมีค่าอันนี้ก็คือ ความอุดมสมบูรณ์นั่นเอง อุดมสมบูรณ์มีป่าไม้มีสิงสาราสัตว์ มีแม่น้ำในแม่น้ำมีปลาอะไรอย่างเงี้ยก็คือความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่นั้นนั่นเองเปรียบได้ดังกับทองเพราะสิ่งของพวกนี้ป่าไม้หรือสิงสาราสัตว์หรือแม่น้ำเนี่ยพวกนี้เป็นสิ่งของมีค่าเปรียบประดุจดังทองเลย ฉะนั้นเขาจึงมีการเรียกชื่อสุวรรณภูมิขึ้นมาเราจะพบคำว่าสุวรรณภูมิเนี้ย ได้ในพวกชาดกในพุทธศาสนาหรือพวกวรรณกรรมจากอินเดียก็จะมีการกล่าวถึงคำว่าสุวรรณภูมินั่นเอง ทีนี้เราไปดูสไลด์ต่อไป เรื่องนี้เข้าใจแล้วนะพุทธศาสนามาจากอินเดียสุวรรณภูมิแปลว่าแผ่นดินทองอันนี้เรามาดูว่า ไอ้สุวรรณภูมิหรือแผ่นดินทองที่คนอินเดียโบราณเขาเรียกเนี่ยมันอยู่บริเวณใดของโลกนี้นั่นเองนะนักเรียน ภาพต่อไปเป็นแผนที่ เป็นแผนที่ที่แสดงบริเวณอุษาคเนย์ หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเอง เราจะดูแผนที่นี้แบ่งออกเป็น2ส่วนคือบริเวณนี้บริเวณนี้คือบริเวณที่เรียกว่าอะไร เรียกว่าอินเดียนั่นเองกับบริเวณ อีกส่วนหนึ่งคือบริเวณนี้ บริเวณนี้ก็คือดินแดนสุวรรณภูมินั่นเองดินแดนสุวรรณภูมิก็คือดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปัจจุบันนั่นเองที่เราเรียนภูมิศาสตร์กันไปตอนม.1 แต่ไม่ใช่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดนะแต่คือส่วนใหญ่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะถูกเรียกว่าดินแดนสุวรรณภูมิในสมัยโบราณนั่นเอง อันนี้เรามาดูการเผยแพร่พุทธศาสนาที่มาจาก ไหน มาจากอินเดียนั่นเองพุทธศาสนาเนี่ยมาจากอินเดียและเข้าสู่สุวรรณภูมิได้อย่างไร อาการเดินทางเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนี่ย จะใช้การเดินทางทางไหนให้เดาทางบกกับทางเรือ ต้องเป็นทางเรืออยู่แล้วเพราะทางบกในสมัยก่อนเนี่ยมันไม่สะดวกเหมือนสมัยนี้นะนักเรียนในสมัยนี้เราอาจจะมีถนนวิ่งข้ามประเทศกันแต่ในสมัยก่อนเนี่ยเป็นทางดินทางลูกรังเดินทางกันลำบากมากฉะนั้นเมื่อเรามีเทคโนโลยีการเดินเรือแล้วสามารถ ต่อเรือที่จะสามารถเดินทางในมหาสมุทรได้เนี่ยก็จึงมีการเดินเรือเพื่อการสำรวจดินแดนและการค้าขายเกิดขึ้นฉะนั้นเมื่อเกิดการค้าขายเกิดการเดินเรือเมื่อเราต้องการเผยแพร่ พุทธศาสนาเนี่ยเราจะทำอย่างไรล่ะเราก็มาทางเรือนั่นเอง ฉะนั้นไม่มีใคร ต่อเรือเพื่อเผยแพร่ศาสนาโดยเผยแพร่ศาสนาโดยเฉพาะนะนักเรียนนะ ฉะนั้นมันจะเป็นการมากับคาราวานสินค้ามากับพ่อค้าบนเรือเพราะอย่างน้อยเราได้เผยแผ่ศาสนาด้วยเราได้ทำการค้าขายด้วยได้กำไร2เด้งเลยทั้งการค้าขายทั้งการเผยแผ่ศาสนาเด้งที่3คือการเผยแพร่วัฒนธรรมเผยแพร่วัฒนธรรมของอินเดียนั่นเองฉะนั้น ถ้าเราเรียนประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะรู้ว่าเมืองชายฝั่งตะวันตกพวกนี้ทั้งพม่าไทยมาเลอินโดกัมพูชารวมไปถึงทางตอนใต้ของเวียดนามเนี่ยจะรับเอาวัฒนธรรมจากอินเดียมาปรับใช้ให้เข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่นของตนเองซึ่งก็จะพบ หลักฐานทางโบราณคดีเนี่ยที่มีความเกี่ยวข้องกับอินเดียหรือสามารถเชื่อมโยงไปหาอินเดียได้ การเดินทางในยุคแรกๆเราดูเส้นมันเลาะชายฝั่งใช่ไหม เส้นทางเลาะชายฝั่งเพราะอาจจะเหตุผลหนึ่งคือการที่เรือในยุคนั้นน่ะไม่สามารถจะสามารถ เดินทางตัดผ่านทะเลที่แบบโอ้มีคลื่นลมรุนแรงได้ฉะนั้นจึงต้องเน้นการเลาะชายฝั่งไปก่อนแล้วก็แวะตามเมืองท่าต่างๆจอดแลกเปลี่ยนสินค้า ขึ้นมาบนเรือหรือรับคนขึ้นมาบนเรืออะไรอย่างนี้ได้อีก ฉะนั้นก็จะมีเมืองท่าตั้งอยู่ตามแนวชายฝั่ง มหาสมุทรอินเดียหรือบริเวณทะเลอันดามันบริเวณรอบๆอ่าวเบงกอลเนี่ยก็จะมีเมืองท่าแล้วก็พัฒนาเป็นเมืองใหญ่ที่รับเอาวัฒนธรรมอินเดียไปปรับใช้ แต่ต่อมาเมื่อ เรือเนี่ยมีพัฒนาการมีวิวัฒนาการขึ้นมาใหม่ละ มีการพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาก็จึงสามารถล่องเรือลัดมหาสมุทรได้ก็จึงทำให้ร่นระยะในการเดินทางเข้าไปได้อีก อันนี้เรามารู้แล้วดินแดนสุวรรณภูมิคือบริเวณไหนก็คือบริเวณที่ ประเทศไทยในปัจจุบันพม่า ลาวเวียดนามกัมพูชามาเลเซียสิงคโปร์และอินโดนีเซียนั่นเองอ่ะ 6-7 ประเทศเนี้ยก็คือ ประเทศที่อยู่ในดินแดนสุวรรณภูมินั่นเองนะนักเรียนนะทีนี้เราไปดูสไลด์นักเรียนเรามาดูต่อกันในสไลด์นี้เลยสไลด์นี้จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศเพื่อนบ้านใครไม่สงสัยเนาะก็คือเพื่อนบ้านของไทยนั่นเองเพราะเราอยู่ประเทศไทยใช่ไหมจากนั้นเพื่อนบ้านของเรามีอะไรบ้างที่ครูไล่ให้ดูในตอน สไลด์รูปภาพแผนที่ มีทางตะวันตกเป็นพม่ามีอะไรอีกมีลาว มีเวียดนาม ต่อไปเป็นกัมพูชา ต่อไปเป็น มาเลเซีย ต่อไปเป็น สิงคโปร์ ต่อไปสุดท้ายเป็น อินโดนีเซียนั่นเอง เนื้อหาคือการเผยแผ่พระพุทธศาสนาออกนอกชมพูทวีปเอ้ามีคำใหม่มาอีกแล้วชมพูทวีป เมื่อกี้ครูบอกพุทธศาสนามาจากอินเดียแล้วชมพูทวีปล่ะ คืออะไร ชมพูทวีปก็คือดินแดนที่เป็นประเทศ4ประเทศในปัจจุบันก็คือ มีอะไรบ้างมีอินเดีย มีปา กีสถาน มีอะไรอีกมี บังกลาเทศ แล้วก็สุดท้ายคือเนปาลนั่นเอง สี่ประเทศนี้ในปัจจุบัน ในอดีตจะถูกเรียกว่าดินแดนชมพูทวีปนั่นเอง ฉะนั้นคำว่าชมพูเรารู้ความหมายของมันกันไหม ชมพูทวีปคืออะไรดินแดนแห่งสีชมพูหรือดินแดนแห่งความรักหรือเปล่าครูมันไม่ใช่ทั้งคู่นะนักเรียนนะ ชมพูทวีปก็คือ ต้นไม้ชนิดหนึ่ง ชมพูเนี่ยหมายถึงต้นไม้ชนิดหนึ่งคือต้นไม้นั้นชื่อว่าต้น ผิดหวังต้นอะไรต้นว่าเอาไม่ใช่ต้นว่าเลยนักเรียน นี่มาชมพูทวีปคือดินแดนแห่งต้นว่านั่นเองพุทธศาสนาเนี่ยมีการเผยแพร่ออกนอกดินแดนชมพูทวีปหลังจากมีการทำสังคายนาครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่3นั่นเอง การทำสังคายนาคืออะไรบางคนอาจจะงงการทำสังคายนาพูดง่ายๆคือการทบทวนคำสอน ของพระพุทธเจ้านั่นเองเพราะระยะเวลาหลังจากกว่าจะทำสังคายนาที่3เนี่ยผ่านไปแล้ว300ปีฉะนั้นระยะเวลา300ปีเนี่ยคำสอนอาจจะมีการบิดเบือนเข้าใจผิดเข้าใจไม่ตรงกันจึงต้องมีการทำสังคายนาเพื่อ ให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจหลักธรรมคำสอนที่ตรงกันเข้าใจที่หลักธรรมที่เหมือนกันมีการถามคำถามมีการปุจฉาวิสัชนาให้พระผู้รู้คำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้ถามและผู้ตอบกันให้พระรูปอื่นเนี่ยฟังและจดจำไปตามนั้นเพราะในช่วงยุคแรกๆของพุทธศาสนาเนี่ยจะไม่มีการจดบันทึกไว้ในอะไรก็แล้วแต่จะไม่มีการจดบันทึกทั้งในกระดาษทั้งในศิลา ส่วนใหญ่ใช้การจำและการพูดต่อๆกันก็คือเรียกว่ามุขปาฐะนั่นเอง โดยการทำสังคายนาครั้งนี้มีพระเจ้าอโศกมหาราชกษัตริย์องค์สำคัญของอินเดียเลย เป็นผู้ อุปถัมภ์ในการทำสังคายนาครั้งนี้ ซึ่งพระองค์เนี่ยศรัทธาในศาสนาพุทธมาก เมื่อการทำสังคายนาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บพระองค์ ทรงมีบัญชาให้ แต่งสมณทูตออกไป9สายเพื่อไปเผยแพร่ พระพุทธศาสนาในดินแดนต่างๆนั่นเอง ฉะนั้นมันก็จะรวมไปถึงดินแดนสุวรรณภูมิของเราด้วย ซึ่งในดินแดนสุวรรณภูมิของเราเนี่ยจะมีพระเถระมา2รูปก็คือ พระ อุต ระ เถระ และพระ โสนะ เถระมีสระอะด้วยนะ พระสองรูปนี้ก็มาเผยแผ่พุทธศาสนายังดินแดนสุวรรณภูมิมายังไงนะ มากับเรือพ่อค้านั่นเอง จึงทำให้ในดินแดนสุวรรณภูมิเนี่ย มีรากฐานทางวัฒนธรรมที่มารับมาจากอินเดียรวมไปถึงรากฐานวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาด้วย ซึ่งพุทธศาสนาไปยังดินแดนต่างๆประเทศต่างๆ และก็จะอาจจะมีการไปผสมรวมกับความเชื่อท้องถิ่น อย่างเช่น ความเชื่อเรื่องวิญญาณ ความเชื่อเรื่องผี หรือความเชื่อของศาสนาฮินดู ซึ่งเข้าสู่ดินแดนสุวรรณภูมิในเวลาไล่เลี่ยกันด้วยนะนักเรียนนะ สำหรับใน EP นี้ครูขอจบไว้ใน เรื่องการเผยแผ่พุทธศาสนาเข้าสู่เพื่อนบ้านว่ามายังไงตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วครูจะมีแบบทดสอบให้นักเรียนได้ลองทำทบทวนความรู้หลังจากที่เราได้ดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว เพื่อเป็นการวัดความรู้ของตนเองว่าตนเองเนี่ยเรียนแล้วได้รับความรู้อะไรไปบ้างสำหรับวันนี้ก็จบไว้แค่นี้แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าเรื่องการเผยแผ่พุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศพม่านั่นเองสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีและขอบคุณนักเรียนที่เข้ามาดูทุกคนนะครับ